เขาอัพแล้วจะเอาไปส่งให้บริษัทมึงเนี่ย กูเห็นงานดึกสำใดตรงนี้
เดี๋ยวก็แชร์ไปเลย
แอดเลย แชร์ไปเลย
เบิ้งว่าศรีสะเกษเหตุงานเลย
นักนะ นักหลักเบอร์ครับบัดนี้
เสี่ยววิ
สนใจ
ได้หรอบอก ไอ้สองคลิปไม่ไม่ถึงนาทีโหลดเร็วมาก
Wi-Fi นะ
สองคลิปอ่ะไม่ถึงนาที
รหัสอะไรช่าง
รหัสรหัสยังอ่ะ
ไอชื่อชื่อเข้าไปแล้วเป็นชื่ออุงอิง
อุ๋งอิง
อุงอิง ห้าจี นะแล้วก็ใส่เบอร์เบอร์โทรเข้าไป
จับสองจุดสี่
เร็วมากโหลดเร็วมาก
ระยะไกล
สองสองจุดสี่
แมนตรงจับมันมันสิได้ระยะไกล
สองจุดสี่
เดี๋ยว
สองจุดสี่
นมมันนมหมดจะแอด
เบอร์โทรใคร
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดเก้าสอง
แล้วลงคลิปเราเปิดเปิดเบิ้ง
เจ็ด
เดี๋ยวเฝ้า
อย่างนั้นซื้ออย่างนั้น
สอง
มันอยากเห็นเจ้าของ
ของคุณแม่
ศูนย์ห้าสามแปด
แท็กไปให้นายผม
ว่ะ
ผมสิให้นายผมเบิ่งว่าซุ่มผมเห็นงานเมื่อยปานไหน
โอ้
ซ้ำสิได้เงินเงินเดือนกะพอปันเด้
แสนแปด อันนี้กล่องอุปกรณ์นะครับรบกวนเก็บไว้หน่อยนะครับเผื่อมีปัญหาในการใช้งานเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ
ครับผม
อย่างนั้นซื้อสอง
องค์กรเสียหายเลยเจ้า
เดี๋ยวผมเขียนเบอร์เอาเบอร์ผมมาก่อนครับ เดี๋ยวเพื่อให้ใช้งาน
ห้องพูดอย่างนะบ้านแบ่อย่างนะ
ช่าง
แบ่น้อย
น้ององอิง
เอามาถ่ายนะ ของพี่ครับ
น้องมันสิ่งกันเลย
มาถ่ายนะ
เดี๋ยวเราลงคลิปใหม่เราเขาไปเบิ่งไหม
เร็วแห้งอ่ะบัง
เออ
แบ่ง
จวดจ้า นี่มาเลย มาเบิ่งแหม่สูสูสิเบิ่งเจ้าของอยู่บ่
มีเบอร์ว่าได้ยินบ่
เอามึงก็ใจเย็น
ห้ามห้ามห้ามตัดด้วยตอนไหนสำคัญแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปสองเห็นหน้าปกก่อน
อู้บักหนักเลยก่อนหมู เสือคุ้มกับบอไซ
อยากไอ้
บักแบงบ่ ถือแพ้
กินไปไหน เนาะ
อ่านหูหมดเลยพอดี
บอลหมดก่อนมาติดบ่ได้ ตู่เต็ม
ฝ่าเนาะ ฝ่าไปย่างยา มันนี่พี่ไอ้ บ้านเฮากับว่าเออว่าย่ามยาแล้วครับพี่น้องคำคำกันสิไปย่ามยาย่ามสอบมากกันสิไป
สิบ สิบอะไรก่อน
สิบหาสิบหกอยู่เนาะ
อู้บักแบงเมา
เขาไม่
แต่งแต่งตัวดีเลยบักแบงเต็มยศเลยวะบักหน้ากินก็ครบเลย
โอ้คนละมือนั่น โอ้วัวใส่หอไปกินเขา ลืมถอดออกใส่หมวกใส่เสื้อใส่เกือบตรงนี้ไปกินเขา
หลังจากมารอบแรกระยะเกิน เลยขยาย
มีตัวไหนเป็นไรเลยบอก
ผมกอเลย
นี่นะเขาได้ยิ่งคิดนี่สายวิ่งก็เปิดตูเลย เออแต่รอบแรกก็ไหล มาหอด
นี่เห็นบอกแล้วตัดคลิปหอยกลางคืนเลยนะ
อยู่ไหม
อุ้ยงาน พังหมด ไม่ยอมใจกับหัว
จะแค่เอาสนิทกันเลยเนี่ย
เออว่ะ
โอ้
ใส่สองด้านแต่เจ้าที่ใส่คือเขาเจ้าต้องพับเดี๋ยวมันหันคืน กลับหัวลงมันจะลงยังไงครับ
เขียนเบอร์ติดต่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคนใหม่ เบอร์อะไร
ปล่อยสองคลิปต่อเนื่องเลย
จำเบิ่งก่อนดีๆมันก็
แซงหนานั่งเหรอ
ไปชื่อสิ
ที่รอแล้วเหรอ
ปล่อยสองคลิปต่อเนื่องเลย
ยางโหดบ่
ซักแห้งรถบ่อย เจ้าเบอร์กับมีมากเลยเลยไง
โอ้ยเอาเอามันทิ้งช่วง
ซื้อข่อยขึ้นเด่นเถอะ
ทิ้งช่วงกันจากสิบนาที
นั่นบอกเบส
เดี๋ยวงานเนี่ยเดี๋ยวลืมบอกเลยเบสงานเนี่ย
ลืมด่าออกไหม
ลืมบอกคือลืมบอกว่าเบสเฮ็ดงานไหม
เดี๋ยวบอกเรื่องบอกเราเรื่องเราเรื่องเบียร์เรื่องบอกง่ายเรื่องมึง
โอ้คือรู้ไปกิน
กินกันแน่เหรอ
เออกินกันแน่เฮ็ดงานเนาะ
บางหน้าทุกกันละสไปสายแตกแต่เสามึง
เอาอีกไม่ได้เอาอีก
เอาสู่บอกกันเราเลย
A U N G A I N G
ไอ้เดี๋ยวซักแห้ง แล้วมีกับสู้มีกับแบบ
อันนี้นะครับคันเน็ตใส่ไว้เพราะว่าผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาส่งให้
ครับผม
หมายเลขจ่ายเงินจะส่งเขาส่งไปใน เอส เอ็ม เอส นะครับ เบอร์ เบอร์ที่สมัครนะครับลงทะเบียนไว้เบอร์ ศูนย์แปดสาม นะครับเจ็ดเก้าสอง
ครับ
ศูนย์ห้าสามแปด นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าไปนะครับ ก็เอาหมายหมายเลขตัวนั้นไปจ่ายได้ที่ช็อป เอ เอส ทวิตบิ๊กซีโลตัสทุกสาขา ยกเว้นเซเว่นจ่ายไม่ได้นะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code โหลด My เอ เอส Fiber มาไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ล็อกอินหมายเลข แปดแปดศูนย์ สี่เก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าหก นะครับ
ครับ
และจะมียอดเข้ามาเราสามารถดูยอดได้นะครับ
ครับผม
อันนี้แพ็กเกจของผู้ค้าซุ้มเน็ต Wi-Fi พันทับพันเดือนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ รวมภาษีอยู่พันกว่าๆนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาผมนะครับ ถ้าเน็ตใช้งานไม่ได้ ไฟเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวหลักจะขึ้นไฟสีแดงนะครับ นับจากทางขวามาตัวที่สอง สาม จะขึ้นไฟสีแดงกระพริบกระพริบนะครับคือใช้งานไม่ได้
ครับ
หนูกัดแล้วเกี่ยวสายขาดนะครับ ตัวนี้สันนิษฐานได้เลยโอเคครับ อันนี้กล้องพี่ตัวสองอยู่นี้นะครับ
ครับ
พี่เชื่อมได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
สิ่งที่เราใส่ครับ นี่ขยะบอก
ขวดน้ำครับ
ครับผม
ขวดน้ำเดี๋ยวมันมี
โอคลิปที่สองบอก
สอง
โอ้คลิปแรกไม่ได้ฝาก
อุ้ย
ผ่านได้ยัง
ลาเพิ่น
ท่านตันพี่ครับผมขออนุญาตลานะครับ
ครับ อ่าสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ผมขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ออกข้างนี้นี่ไกล
เดินทางกลับแล้วค่ะ
นี่อย่างมันออกข้างไหนไอ้บอยบอยปากกามันนั่ง
มาซอยกันค่ะเพิ่นมาซอยกัน จะได้แล้วเร็วๆเดี๋ยวเราก็จะได้ทดลองใช้งานก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งของบักบักใจแอนว่ามันโหลดแบบใด มันว่าเร็วแรงนะคะ เดี๋ยวป้านางเดี๋ยวสิไปลองเบิ่งนะคะเดี๋ยวป้านางก็สิได้เข้าบ้านแล้วค่ะ ชุดติดตั้ง เอ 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 ส Wi-Fi นะคะ
เน็ตแรงมาก
เน็ตแรงมาก
อืมก็คุณโหลด
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ฝากช่องน้องปูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่งนะคะ
แสดงว่ามันโปรน้อยกว่าไง
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก็น่าจะพ้อกันใหม่คลิปหน้าซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ ทีมหลังบ้าน
แปดแปดเก้าสี่เก้า
ให้กำลังใจทีมหลังบ้านได้เด้อค่ะ
ขนาดโหลดสองคลิปพร้อมกันนะ
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก็น่าจะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ